สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลเชอรี่นะคะฟอร์ดสาขาคลองหลวงนะคะ วันนี้เรามารีวิวรถนะคะ
XLT
ที่แต่งเป็นชุด wide body นะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้า มาดูที่กระจังหน้ากันเลยเป็นตัว F150 นะคะ ตัวนี้จะมีไฟ LED ทั้งหมด 3 ดวงนะคะ ค่ะ แล้วก็โดดเด่นที่สุดก็คือเป็นไฟหน้าเนาะตัวนี้แต่งแบบ Mustang แต่ว่าตาแดงด้วยนะคะ ตัวนี้เราใส่เพิ่มให้กับคุณลูกค้าไป แล้วก็มีวงแหวนนะคะ ตรงไฟด้านหน้านะคะ ชัดเจนมากเลย และตัวนี้เราก็ใส่เพิ่มให้กับคุณลูกค้านะคะ ไฟ daytime นะคะ วิ่งกลางวันก็จะมีสีขาวนะคะ พอถ้าเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีส้ม ตัวนี้ชุด F150 นะคะ ยังไม่หมดตัวนี้จะเป็น ไฟตัดหมอกสีขาว วิ่งกลางวันนะคะ เอามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ
ด้าน
เป็นชุด F150 นี่ก็จะมีซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อของชุด wide body เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นโค้งเว้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมยางกับล้อแม็กนะคะ ยางของ Cosmic นะคะ ตัวนี้สวยมากเลยเป็นขอบ 20 wide body นะคะ ก็สังเกตง่ายๆตัวนี้ เราเพิ่มมาทั้งชุดเลย จะเป็นครีบนะคะ มีสติกเกอร์ของ Ranger ชุด Wide Body F150 นะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็ ใส่ตัวราวหลังคาเพิ่มนะคะ ตัวนี้ ให้กับคุณลูกค้าไปด้วย ค่ะ มาดูด้านท้ายๆกันนะคะ ก็จะเป็น curve ขนาดนี้นะคะ ประมาณนี้
เราเปลี่ยน
ไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้นะคะ สวยมากเลยเข้ากับตัวรถเนาะ แล้วก็ด้านท้ายของเราใส่ตัวครอบ ฝาท้ายด้วยเป็น FORD ค่อนข้างสวยมาก และตัวนี้นะคะเราใส่กันชนหลังนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ ก็จะมีตัวลากจูง แบบนี้นะคะ ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ใช้งานได้อยู่จริงๆ แคมเปญของตัวนี้นะคะ รุ่นนี้เราสามารถจัดให้คุณลูกค้าได้เลย ถ้าลูกค้าอยากได้แต่งประมาณไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ หรือ request ได้ค่ะบอกได้เลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้รีบจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวมีรุ่นอื่นอีก เป็นรุ่นไหนมาติดตามคลิปกันนะคะ วันนี้เชอรี่ฟอร์ดคลองหลวงนะคะ ฝากเพจของเชอรี่กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ เบอร์โทร 0863836454 นะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ